พี่ดังไปฝั่งขวา
ฝั่งนู้นดีกว่า
ใช่พี่ดังไปฝั่งขวา
โทษทีนะโทษที
ครับผม
ครับมา
โอเคตะแคงกันนิดนึงลูกอยู่ในเฟรมเดียวกันอ่ะโอเค
ทำงาน
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
มาช่วยพี่ฝนก่อน อ่ะยังไงล่ะ
อันนี้คือน้องใหม่เหรอคะน้องใหม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะเออน้องใหม่น้องน้องใหม่แนะนำตัว
เขินๆนิดนึง
เออเขิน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 
พี่มี่ครับพี่มี่แนะนำตัว
ค่ะคุณลุง
เลยเหรอ
มาอยู่ตรงนี้มา
อันนี้ได้อันนี้ได้เอ้ย
เป็นรุ่นพี่แล้วไงเป็นรุ่นพี่แล้ว
อ่ะความรู้สึกความรู้สึกวันนี้ที่มาให้กำลังใจน้องๆเป็นไงบ้างทุกคน
โอ้โหเหมือนน้องมาให้กำลังใจผู้หนูนะคะว่า
เพราะน้องเก่งเกิน
คือน้องเก่งมากแบบว่านั่งดูแบบโหรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแบบอุ้ยน้อง
ความรู้สึก
ความรู้สึกจริง ๆ คืออายใช่เพราะว่าน้องน้องน้องทำได้ดีมากแบบ perform ทุกอย่างคือแบบดูไม่ตื่นเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูเหมือนเจนเวทีมากๆ
ย้อนย้อนคิดถึงตอนแบบอุ้ยเราเข้าใหม่
สมัยเราไหม
เออ
ไม่ต้องใหม่ๆเมื่อกี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้แค่ขึ้นไปบนเวทียังยังตื่นตื่นตื่นเต้นอยู่เลยตอนนี้ก็ตื่นตื่นตื่นเต้นเหมือนกัน
ติดอ่างเลย
ใช่ค่ะ
บอกเอมี่เป็นไอดอลเขานะ
อุ้ยใครคะจริงเหรอคะ
เมื่อกี้น้องมุกบอกว่าเขาชอบบอนนี่
จริงเหรอ
แล้วก็เลยให้ถามว่าไปถามเอมี่ก่อน
บอกไม่เขาบอกว่ามีอะไรฝากบอกบอนนี่ไหมมุกเขาก็เลยบอกว่ารักนะคะ
โอ้ย
อ่ะบอกอะไรน้องมุกหน่อยเดี๋ยว
ตาเป็นมันเลย
รักเหมือนอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนหึงนะ
ไม่เราเห็นเรา
มีคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
นี่ดีๆพี่
อ่ะบอกบอกอะไรน้องเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเป็นอยู่ค่ายเดียวกันละ
อุ้ยคือน้องมุกเป็นคนที่แบบหนูเจอครั้งแรกหนูบอกพี่มิวคนนี้สวยมาก คนนี้สวยมากอุ้ย
สวยจริง
ไม่ขนลุกแทนเฉยๆขนลุกแทนขนลุกแทน
สวยจริงๆแล้วพอมาเห็นวันนี้น้องแบบทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง perform แบบใน สาม นาทีคือแบบสมมงสมมง
แต่น้องเก่งมากน้อง
พี่ดังอะพี่ดังคะในฐานะรุ่นพี่ที่อยู่มา
พี่ดัง
เป็นรุ่นพี่แล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห
จริงๆก็เป็นรุ่นพี่มาหลายรุ่นนะ
ไม่เป็นไรนะดังอะไม่สะเทือนเท่าไหร่ มีคนสะเทือนกว่า
ใครครับ
อ่ารุ่นพ่อรุ่นพ่อรุ่นพ่อเข้าใจเข้าใจคุณเป็นรุ่นพ่อ
พี่ดังพี่ดังยังไงบ้างคะ
คืออยากจะบอกว่าเอาจริงๆ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะ อย่างคนที่ไม่ได้ชนะเนี่ยคือมีเรียกว่ามีแววกันหมดเลย
ครับ
ใช่ใช่
ใช่คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดเขาพยายามต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นวันของเขาแน่นอนใช่ครับผมก็คือไม่ต้องเสียดายเลย แล้วเขา เอาจริงๆนะ รู้สึกว่าเรามาดูแฟนคอนมาดูโชว์
เออ
เหมือนมาดูคอนเสิร์ต
แล้ว character ของแต่ละคนนะ มันจะมีคนหนึ่งผมชอบมากเลย
นั่นก็คือ
ตลกตลก
จุงหรือเปล่า
เดี๋ยวคนคนเนี้ยคนเนี้ยชอบอยู่แล้ว
อ่า
แพ้เสียงในหัว
แหมเห็นเขามาคนเดียวหน่อยนะ
เดี๋ยวรอรอมาก่อนเปลี่ยนเสื้ออยู่
สรุปชอบคนไหน
สรุปเออ
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลยดี
น้องคนไหน
น้องเอ่อ
ตลก
ที่ตลกตลกคนหนึ่งจริงๆตลกทุกคนเลยอะ
ผู้หญิงใช่ไหม
ชื่อยาวไหม
ชื่อ
มิจิรุมิจิรุ
ครับผม
Popular Vote
ได้ Popular Vote แล้วรู้สึกว่าเขาแบบเออเป็นตัวเองดีนะแบบเบียวๆหน่อยอะไรเงี้ยอ่าก็
เป็นคำชม
เบียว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 แบบตลกตลก
ตลก
อ่าแบบสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูได้
ครับ
อ่าใช่ใช่
อยากได้ยิน
ในฐานะคุณพ่อ
ไม่ถึงคุณพ่อดีกว่าอยากได้ยินคุณพ่อ
ใช่ครับคุณพ่อก็ คือแบบว่าเห็นน้องๆมีความสามารถกันมากๆขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเสียวสันหลังแป๊บหนึ่งครับ คือต้องไป up skill ไป up level เพิ่มขึ้นแล้วเพราะจะไม่ให้น้อยหน้าน้องๆครับผม
น้องๆต้องเรียกพี่จูว่าอะไร
เอามาร์คมาร์คมาร์คตอบแทน
เอาจริงนะพ่อจูดูยังไม่แย่เท่านะจูนะจูดูแย่มากนะจูดูแย่
คือบอกน้องๆเลยว่าเรียกพ่อได้แต่อย่าเรียกน้า
แต่อย่าเรียกน้าก็พอครับ
ลุงได้ไหมพี่จู
ลุงก็เหรอครับ ก็ยังไม่ค่อยดีนะ
เรียกพี่จูนะเรียกพี่จู
โอป้า
โอป้าจูได้ไหม
เรียกป้าจู
โอป้าจู
ดังดังเขาบอกเรียกป้าจูได้ไหม
ป้าจูครับ
โอป้าโอป้าไม่ใช่ป้า
โอป้า
แล้วเนี่ยแล้วเราพูดโอป้าใช่ไหมจะต้องมีคนตัดคำว่าอบออกไป
เดี๋ยวป้าจูอย่างเงี้ยเหรอป้าจูดูดูขายดูขายอะไรสักอย่างดูขายแบบว่าดูขายขนม
ในฐานะพี่รุ่นพี่หลายปีมีคำแนะนำน้องๆไหมคะ
ครับ โอ้ยจริงไม่รู้ต้องแนะนำอะไรน้องๆเลยเพราะว่าจริงน้องๆเขาเก่งกันมากๆอยู่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าเออทั้งตัวไลตี้กับตัวมุกก็คือชนะมาด้วยเสน่ห์แล้วก็ด้วยความสามารถล้วนๆคนอื่นก็คือเก่งมากๆเหมือนกันครับ คือทุกคนอาจจะมีโอกาส shine ของตัวเองแน่นอนครับผม
น้องมาร์คน้องมาร์ค
พี่มาร์คล่ะคะต้องเรียกพี่มาร์คว่าอะไรอะคะ
พี่มาร์คดีแล้ว
แต่จูกับมาร์คห่างกันปีเดียวนะ
อุ้ยอุ้ยมา
character อยู่ที่ character
พี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้พี่เกี่ยว
อยู่ที่ character
นั่นแหละครับอย่างอย่างอย่างที่หลายๆคนบอกว่าวันนี้ไม่เหมือนมาดูการประกวดเหมือนมาดูโชว์
ครับ
มาดูคอนเสิร์ตมาดู fan con ก็น้องๆทุกคนเก่งมาก ทั้ง ยี่สิบ คนเก่งมากๆครับผมก็รู้เลยว่าทุกๆคนฝึกซ้อมมาอย่างดี แล้วก็ทุกๆคนมีเสน่ห์มากในการทำสิ่งที่ชอบบนเวทีครับผมก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจอย่างนี้ตลอดไปครับ
คิดถึงตอนที่เราแบบเป็นเออเป็นแบบ
เดี๋ยวเริ่มเข้ามา
เข้ามา
โอ้น้องเขาเก่งกว่าผมเยอะครับ น้องๆเก่งกันมากจริงๆตอนตอนที่เราดูยังยังเขินเลยว่าเออตอนที่เราเด็กๆเรายังยังเก่งไม่เท่าเขาเลย
มาร์คมีมาร์คมีประสบมีโอกาสได้มีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมการประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ประกวดอาจจะยังครับผม
อาจจะยัง
มีมีเพิ่งมีเพิ่งมี fan con ไปจำได้ว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากแต่น้องๆที่ดูวันนี้คือน้องๆเขาดูแบบว่าไม่ตื่นเต้นกันเลยน้องๆน้องๆดูแบบว่าดูเก่งมากๆครับผมยังยังงงอยู่เลยว่าน้องเก่งมากจริง
ครับ
อ่ะอยากบอกอะไรน้องน้องน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้คะต้องเผชิญกับพวกพี่ๆยังไง
ต้องรับมือพวกพี่ๆยังไง
เออรับมือยังไง
รับมือเหรอคะ
ยังปรับตัวไม่ได้เลย
ยังไง
ใช่ครับ
เป็นอย่างนี้
ช่วงนี้ยังรับมือกับตัวเองไม่ค่อยได้เลย
โหยากเลย
รับมือข้างได้ไหมล่ะคะพี่จู
ไม่ไหวเลยตอนนี้
อ่ะเราจะ
ทางไหนเอ่ย
อ่ะจะมีอะไรอยากบอกน้องๆคะที่แบบเขาจะมาอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเราละ
ยินดีต้อนรับ
ใช่ยินดีต้อนรับแล้วก็
เข้าสู่บ้าน จี เอ็ม ที วี
ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าได้เข้ามาแล้วแน่ ๆ ก็คือน้องมุกกับน้องไลตี้เนาะส่วนน้องคนอื่นๆเนี่ยคิดว่ายังไงก็ต้องมีเล็งเห็นเล่นซีรีส์
ครับ
มีแววมีแวว
มีแววจริงๆค่ะถ้าหนูเป็นหนูถ้าหนูเป็นพี่ฐานหนูไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอนจริงจริงๆค่ะจริงๆน้องทำได้ดีมากๆค่ะ
อ่ะมีใครเสริมอะไรไหมคะ
รอดูเลยครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบหก จะจะมีจะมีน้องๆในนี้มาหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่
อะไรนะ
พฤศจิกา
เอ้ย
เอ้ยก็ใช่ไง
งานนี่ไงอะไรนะ
ฮะ
โยนโยนนะครับ
หมายถึงว่าคือทุกๆปีอะมันเป็นธรรมเนียมที่เราจะต้อง
ประกาศ
ปล่อยซีรีส์อะไร
ใช่ใช่
ก็เราไม่รู้
อืมเดี๋ยวถ่าย pilot เลยเดี๋ยวน้องน้อง
ไม่รู้แล้ว
ไปถ่าย pilot เลย
ใช่ใช่ใช่อืมใช่ก็เล็งพี่ถาจะต้องแบบเห็นแวว
ใช่
เห็นแววคนที่ไม่ได้ได้อะไม่ไม่ได้ชนะในเอ่อ Pocky Idol
งงดังงงดังว่ะ
อะไรนะ
คนที่ไม่ได้ก็มีแวว
ใช่มีแววทุกคนครับ
ค่ะจริง
อ่ะให้น้องๆรอดูพี่เขาไว้นะลูกเมื่อกี้สัมภาษณ์เมื่อกี้น้องสัมภาษณ์มาดูพี่สัมภาษณ์
เล็กกับน้องป่ะ
น้องเขาเป็นไงบ้างครับ character ในการสัมภาษณ์เขาเขานิ่งนิ่งเลย
นิ่งมาก
หรือเราต้องไปขอคำแนะนำจากน้องๆ
ใช่
นิ่งมากเลยครับ
นิ่งมาก อันนี้แปลว่าอยากให้นิ่งบ้างเหรอ
อ๋อจริงๆก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ อย่างเช่น Pocky กับ จี เอ็ม ที่มีกิจกรรมดีให้น้องๆได้มาแสดงศักยภาพแบบนี้นะคะ
ใช่เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ
ใช่
ครับผมก็
ได้ไหมคะ นิ่งๆแบบนี้
เหมือนพี่จูมีอะไรจะพูดด้วย
อ่ะพี่จูมีอะไรจะพูด
พูดเลยนะ ครับก็ก็ฝากไว้ด้วยครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ จี เอ็ม ที วี Pocky Idol ครับก็หวังว่าจะมีปีถัดๆไปไปเรื่อยๆครับค้นหาดาวดวงใหม่ไปเรื่อยๆครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ อินเสิร์ตไหมคะ
หน่อยค่ะ